ขอบคุณเสียงปรบมือครับ ฟังเสียงร้องกลอนสดๆจากสี่หนุ่มนิวคันทรีที่ได้เวที ขอบคุณครับ
หนูขอฝากตัว หัวใจ standby ไว้ ให้ คุณ ช่วยส่งแรงใจ เป็นไอ อุ่น มอบไว้ ให้คุณ ใกล้ๆ
วันนี้จะเต็ม เอ็มมอง ผมจะมาโชว์ ที่ เด็ด มาเยือนศรราม น้ำเพชร ลิเก ที่เด็ด เกรียงไกร
วงนิวคันทรี ผมชื่อกีตาร์วันนี้ผมมารำร้อง ช่วย เป็นแรงใจ หน่อยพี่น้องอย่าให้ผมต้อง เขินหน้า ฝากเสียงใสๆจากใจตึงๆมาโชว์งานศิลป์ เป็นสื่อ ขอฝากไว้ด้วยช่วยปรบมือ เพราะเป็นเสียงสื่อสดใส เขาว่าโดนัท ยังมีรู แล้วเมื่อไรอยู่ จะมีใจ
เสียงปรบมือให้กับสี่หนุ่มนิวคันทรีหน่อยครับ ขอบคุณรางวัลครับ ขอบคุณรางวัลก่อนครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ไหลเลยเมื่อกี้ผม
ขอบคุณครับ
ไหลเลย
ตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นมากเลยครับ
ใครจะมอบรางวัลให้กับสี่หนุ่มนิวคันทรี
ครับ
เชิญในหน้าเวทีได้เลยนะครับ วันนี้ก็มีเกียรติ นะครับให้กับหน้าเวทีของศรรามน้ำเพชรและก็คุ้มค่ากับเจ้าภาพในคืนนี้ด้วย นะครับ ใครถูกใจสี่หนุ่มในเวทีขอเสียงอีกสักครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมที่เคารพ กราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณแม่แก้วปิ้งไก่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ